ตัวเขาบินมีอะไรวะบอม ตัวบินมาทางผีแบบไรเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มารอตัวครับ ลักเงาเงียครับพี่น้องบอมไปยังบอมพุ่นบินมาทางคุณมัน นี่ตัวหนอกผีเลยบอม ตัวหนอกทางผีป่ะ กำลังนำตัวไปเบิ่ง นำไปเบิ่งต่อครับพี่น้อง ไปแล้ว เห็นแล้วครับพี่น้องอยู่กอยู่ค่ะครับอยู่ต่ำเลย ห้างแบบงาม แรกเจอกัน อู้กำลังกลัว
ไอ้ตาดีบ่บักละไอ้ตาดีบ่
นี่ครับ พันงอครับคำเมียน
เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
ไม่แรกเจอกันครับจากนี้มานี่ว่าไก่ครับ
ประมาณสองร้อยเมตร
มอง รอมานี่
แต่ว่าน้ำสามมือแล้วสองร้อยเมตร
แม่บินขึ้นสูงน้องก้อนสักลงห้างมัน
เนี่ย ปี๊ดขึ้นไปผมจำฟ้ารีบเลย ไป กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วครับ มาเอาแล้วครับ
เออหน้า หน้าพูดเลย เออกี่
นี่ ลังพอดีใหญ่กำลังงามๆครับพี่น้อง
พี่น้อย
นี่
เนี่ยกูหัวคนเลย
พันเงาะพันเงาะ
เอาไปบ่
มากับหลวงตาครับ
บ่ เอาไปบ่
เข้ามาข้างใน
โอ้เดี๋ยวกูเปียกน้ำเด้อ
นี่รอดนี่
หลอดไอ้เย็นเอาขึ้นเถอะ เออตีเงี้ยเลย โอ้ยไอ้ห่าอยู่บ่ทอกำปั้น กำปั้นหนักกำปั้น ถุงมันกี่ลมเลย
แม่แท้ แม่แท้นี่
เห็นบ่
กำลังน็อกครับ
อีกว่า อีกว่าว่า
ไม่รู้แล้ว โอ้บินมาเยอะบอม อ่าเลย
ที่ระบาด
แต่เอางานนี้ก่อนนี่
เกินไก่เกินไก่ตัดออกค่อยๆไล่ออกมา
มาเตรียมถุงเลยเดี๋ยวพันย่อๆเขา อ่าแล้วบอมพัน กินเลยนะไม่มาคุยกันหรอก
เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เอาเมามึง
คุยกันหรอกแล้วนี่เนาะ เห็นไหม
มามา
เปิดแล้วปาก
เอาเอาถุงมา
หับออกข้างตัวมัน
เอา
หับออก
เรียบครับ
เอาลุงท่าไหน
นี่ลงมาแล้ว
เอาลงทานอะไรกัน
แย่ยังมั้ย
เดี๋ยวหนีบหน้าล่างออกหนีบหน้าล่างออกใช่ไหม
เลย
ลงมาลงมา
มามาเร็ว
หน้าจับนะ
ลงมามึงลงไปถุงมือ
ปีนท้องขึ้น
ลงมาลงมา
จึงไม่ได้จับได้หน่อยก็ได้
มามาเร็ว
โอเค
ไม่ได้เอาเกือบไปเนี่ย ตอนตั้งอยู่ท่านี้บ่
นี่พันงอจันให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง
มันไม่ได้ตั้งอยู่ท่านี้ดิ
หนึ่งครั้ง
มามา
มันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ท่านี้บ่งอ
เอาสุกแล้วเอาสุกแล้วจัง
เออว่าจะให้มันอยู่ที่ถุง
เออสบายอยู่
เรียบร้อยครับพี่น้องหนึ่งลัง
เอ่อมัดมัดมัด มัดไว้ตรงขั้นแรก
พันเงาะยัดให้ครับ
ในแห้งยังแตกข้างล่าง
บอกเกือบพี่ผิดเลย
นี่แต่
ไปกูเยอะกูเยอะมันติดเลย
กูเยอะเลยต้องกูบอกจับไว้จับไว้จับไว้
มัดไปนี่มัด
นี่เอาเชือกนี่มัด นี่ เชือกนี่ก่อน นี่ ขาวขาวนี่ นี่ กูให้มีคนโทรนำเนาะ
ยัง โอ้ยังก็มาหลด เออเออ
อืม ไป
บ่บ่ไปทำมาทั้งตัวมัน
มัดเหงามันเป็นหนึ่งพ่อ
มัดกล้วยกัน มันอะไร ไปหน้าที่รวดเห็นไหม
ตัดเครื่องนี่เลย
นี่วางใหญ่อยู่ดิ
เดี๋ยวอยู่บ่
เอามือที่บอกว่าแล้ว
ตัวเครื่องไหม
เออปล่อยออกมาเลยไปปล่อยผู้เดียวก็ปล่อยงู
อันนี้เป็น
เดี๋ยวมัดเติมอีก
นี่ที่บอก
เนี่ยเขาบ่ได้หาสูงออก เดี๋ยวนะ อีกง่ายแล้ว ไม่ใช่ง่าย
มีเป็นชื่ออื่น
ก็ออกแล้วต้องออกมัดซะก่อน
พ่อกันพ่อกัน
มัดซะก่อนจะออก
มัดมัดเพิ่มพ่อบอม นี่ออกได้ดอก
เกี่ยวได้ตัวนี้หน่อยมาเสริมตัวนี้ก็พอเดี๋ยวว่าต้องเฮ็ดเดือดครับ
ไม่พี่บ่
เออ เหลือไว้น้อยเดียวเหลือไว้น้อยนึงเพราะเดี๋ยวมาตัวนี้เฮ็ดพับปุ๊บ
เกี่ยวนี่ก่อน
เออพอแล้วจอมจอม เอาครับ จอมรุด
เกี่ยวกูเนี่ย เอาเกี่ยวกันนะ เออ
ขี่มาขี่มา
เกี่ยว เอาที่จับเนี่ย